ทำอายเสียใจเกือบตายอันบ่ฮู้จะยังจะได้อยากคืออายฮู้ว่า
ใครอยู่เชียงรายหรือมีแพลนจะมาเที่ยวเชียงรายแบบดั้งเดิมแนะนำร้านนี้เลยค่ะวันร้านอาหารเมืองเหนือที่ขึ้นจื่อในจังหวัดเจียงไฮ้
กินอาหารเหนืออร่อยๆ มาวันนี้จอจอจะพาร้านตะวันวาเจียงไฮ้เป็นร้านอาหารเหนือที่มีบรรยากาศดี บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยแถมยังมีดนตรีด้วยนะ
ไผมาแอ่วเจียงไฮ้ใครอยากอากาศดีๆ มาที่นี่เลยเจ้า ตะวันวาเจียงไฮ้
ของทางร้านเลยเจ้า มีชื่อว่าตะวันวาเจ้า ทางร้านก็จะจัดมาเป็นสำมีอาหารทั้งหมดน้ำพริก
มาเที่ยวเชียงราย แวะไปทานร้านอาหารไหนดี นี่เลยพลอยพามาทานร้านอาหารเหนือ รสชาติอาหารภาคกลางรสเด็ดแถมมุมถ่ายรูปให้เช็คอินอีกเพียบร้านตะวันวาเจียงไฮ้มาตอนเย็นบรรยากาศ
ค่ะกับร้านตะวันวา